อันนี้คือเหรียญอะไรครับ
หลวงพ่อช่วง
หลวงปู่ช่วงเหมือนกัน
ออกวัดลานแพรก
ออกวัด
วัดลานนาบุญ
อ๋อ วัดลานนาบุญนนทบุรีของเรา อันนี้สวยมากเลยพี่นะ เป็นกระไหลเลยนะ
ใช่ข้างหลังมันมีทับห้าทับสี่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่านี่ทับอะไรวะเนี่ย
เขียนทับห้าข้างหลัง
เออ นี่ทับ ทับห้าสองห้า
ห้าใช่
เก้าหก เจ็ดสิบสองปี
อ่า
เจ็ดสองพรรษา นิยมไหมครับ
นิยม ทับห้านิยม ทับสี่ไม่นิยม
เอ้า นับ นับทับห้านิยม
ทับสี่เป็นคนว่าเสริม
อ๋อสี่ก็เสริม
คนว่าไม่ทัน
บางคนก็ว่าไม่ทัน
บางคนบางคนบอกว่าทันแต่ไม่ไม่นิยมก็มีแก้ไปสองใหม่เป็นทับห้าแทน
อ๋อ
เดือนเดือนที่สร้างไง
พระครูนนทะอะไรเนี่ย คณาจารย์ โชตอะไรเนี่ยช่วง อ๋อ คือทับห้านี่นิยม
ไปช่วง นิยม
ทับสี่นี่ไม่แน่นอนอาจจะเสริมก็ได้นะครับ
นี่กระเดิมๆสวยมาก
เออนี่กระไหลเดิมสวยมาก สนนราคาเป็นไงครับ
หลักหมื่น
หลักหมื่นนะ หลายหมื่น
แต่วัดลานต้องมี
วัดลาน ใช้ทดแทนเหรียญรุ่นแรกได้เลย
รุ่นแรกได้
อืม ความนิยมก็นิยมอยู่แล้วสร้างเยอะไหมครับ อย่างนี้
พระสร้างห้าร้อยกว่านะ
ห้าร้อยกว่าเหรียญ
อืม
โหมันน้อยมากนะ
สร้างไม่เยอะ
น้อยนะ
เพราะสมัยนั้นคือ
ห้าร้อยเหรียญ
อ่า วัดไม่ไม่ไม่รวยเหมือนสมัยนี้ไง ท่านไม่รวยเหมือนสมัยนี้ไง
ใช่ สมัยนี้มันยกมือถือโทรกันแล้วเขาก็ปั๊มให้ได้แล้วนะครับ
แต่ว่าเอาเอาเอาบารมีท่านมาทมาทำเงี้ย ไม่เหมือนว่าท่าน
เออ ใช่ ใช่
เหมือนพระอวัดอื่นคือจะไม่ดังเหมือนวัดท่านเอง
อ เออ ถ้าออกตรงวัดดัง
ใช่
คนนิยมอยู่แล้วนะครับ คนเชื่อ ถ้าไปออกวัดอื่นก็ต้องทำใจกันหน่อยหนึ่งอ่า นี่คือพิมพ์นิยมทับห้าคือเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่า
วันที่สองเดือนห้าปีเก้าหก
รุ่นแรกท่านหาไม่ได้แล้วไงลูกศิษย์จับได้ก็เลยเอารุ่นเอามาทดแทนท่าน
อ๋อ อัน อันนี้ อันนี้คือรุ่นแรกหายาก
อืม
ก็มาเอารุ่นสองนะครับ
ใช่รุ่นสองนี่เป็นรุ่นแรกของวัดลาน
รุ่นแรกของวัดลาน แต่รุ่นสองของวัด
บางแพรกอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์สามเหลี่ยมอีกพิมพ์หนึ่ง
บอนบางแพรกใต้นะครับอ๋อ นี่นะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะเลี่ยมทองสวยงามนะครับ คุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ ไม่ขายนะครับ ไม่ขาย ไม่ขาย
แต่จำหน่าย
นะอย่าให้ราคาก็แล้วกันไปแน่ ๆ
ถ้าไม่มากพอ
ใช่